โห แวะมาเยี่ยมชมครับ ดูทุกคันเลยก็แต่ละคันก็จะชอบชอบในในดีไซน์ของแต่ละคนซึ่ง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันมันคงถูกคิดมาหมดสำหรับเจ้าของแล้วอะ เราก็จะเห็นความตั้งใจและความชอบของเจ้าของของแต่ละคนซึ่งคิดมาดีแล้วก็มันจะแตกต่างกันไปทีละคันแบบ custom จริงๆ
ครับ
คือชอบคันนี้ตรงแบบ slide room เนี่ย
อ่ามีสไลด์รู
มันทางกว้างเลยตรงนี้นี่คือเดินกันแบบ รู้สึกไม่อึดอัด
นี่พี่โจมา
และผมชอบอันนี้มาก
เล็งๆสำหรับ baby นะ
ใช่ก็มาดูเออเผื่อแบบว่ามีลงมีลูกแบบพาลูกเที่ยว
อ๋อไม่ต้องเผื่อแล้วมั้ง
ลูก <laughs> หลายๆคันจะไปจะไปดูคันอื่นด้วยไหม
อ่าไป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 
สามคันอยู่ตอนนี้ก็
อ่าดูคันใหญ่ก่อนนะพี่โจ
ครับคันใหญ่นี่โอ้โหคุณแม่บ้าน
พี่โจชอบคันใหญ่
คือรู้เลยว่าเมียต้องชอบแน่
<laughs>
เมียต้องชอบ
แต่เมื่อกี้